ค่ะเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้กันนะคะ โซ่1เสร็จก็เชื่อมต่อตรงจุดเริ่มต้น แบบนี้ค่ะ จากนั้นเราจะขึ้น โซ่7นะคะ 1 2 3 4 5 6 7เราจะถักพอ1คอลงตรงกลางลายนี้นะคะ1หลัก แล้วก็โซ่3ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม2ครั้งค่ะ ลงตรงนี้ ปลด1 2 3นะคะ โซ่3จากนั้นก็นับช่องที่1 2 3ลงที่ช่องที่3ค่ะพอ1คอ1หลัก แล้วก็ตามด้วยโซ่3ค่ะ พันหัวเข็ม2ครั้งลงในช่องถัดไปนะคะ ปลดไปทีละ2จะได้ทั้งหมด3ครั้ง โซ่3ค่ะ พอ1คอนะคะในช่องถัดไป ตรงมุมจะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตรงกลางจะพัน2ครั้งนะคะ ตรงนี้พัน1ครั้งพัน1ครั้ง จากนั้นก็ไปต่อเลยค่ะโซ่3พันหัวเข็ม2ครั้งนะคะลงตรงนี้ โซ่3อันนี้จะเป็นพอ1คอค่ะลงตรงกลางตรงกลางพับตรงนี้นะคะ โซ่3พัน2ครั้งค่ะลงตรงนี้ มันจะสับหว่างกันไปแบบนี้นะคะ โซ่3ลงตรงกลาง1หลักเป็นพอ1คอ นะคะ มันก็จะถักสลับไปนะคะพันหัวเข็ม2ครั้ง1ครั้ง2ครั้ง1ครั้งแบบนี้นะคะ ก็ถักแบบนี้ วนไปจนจบแถวได้เลยนะคะ ตรงมุมก็ทำเหมือนที่ถักให้ดูตอนแรกๆนะคะ ตรงมุมก็จะได้เป็นแบบนี้ อันนี้ก็ถักไปได้เลยค่ะ มาจบแถวนี้กันนะคะ โซ่3แล้วก็มาเชื่อมต่อตรง โซ่3ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลื่อนห่วงให้มาอยู่ในช่องนี้1ครั้ง ขึ้นโซ่4ค่ะ ลง1หลักในช่องเดิมนะคะ แบบนี้โซ่1แล้วก็ลง1หลักในช่องถัดไปโซ่1ลง1หลักในช่องเดิมค่ะโซ่1มาช่องถัดไปนะคะ1หลักค่ะโซ่1ลงในช่องเดิมค่ะ1หลักแล้วก็โซ่1มาในช่องถัดไปนะคะตรงนี้1หลักโซ่1ลงในช่องเดิมค่ะ1หลักโซ่1ตรงนี้จะเป็น ตรงมุมแล้วนะคะ ก็ลงตรงกลางตรงนี้ ไป1หลักโซ่1แล้วก็ลงที่ช่องเดิม1หลักโซ่1ค่ะลงในช่องถัดไปค่ะ1หลัก โซ่1ลงในช่องเดิม1หลักค่ะโซ่1แบบนี้นะคะไม่ว่าจะลงหลักยังไงก็ต้องโซ่1เสมอตรงนี้จะเป็นตรงกลาง ตรงมุมนะคะ ไปต่อเลยค่ะแล้วก็ช่องถัดไปค่ะ1หลักโซ่1ลงในช่องเดิม1หลักโซ่1ไปช่องถัดไปค่ะ1หลักโซ่1ลงที่ช่องเดิม1หลัก แล้วก็โซ่1ช่องถัดไปนะคะ ลง1หลักโซ่1ค่ะลง1หลักที่ช่องเดิมค่ะโซ่1มันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สามารถทำแบบนี้วนไปได้เลยนะคะจนจบแถวได้เลยค่ะอย่าลืมตรงมุมนะ จบแถวนี้กันนะคะ โซ่1เชื่อมต่อตรง โซ่3ค่ะ จากนั้นก็ให้เราเลื่อนห่วงมาในช่องนี้นะคะ1ครั้ง ตามด้วยโซ่3ลงหลักที่2ค่ะลงที่ช่องเดิมนะคะ แล้วก็หลักที่3แล้วก็โซ่1เว้น1ช่องมาช่องถัดไปค่ะ ลงไป3หลัก จากนั้นก็โซ่1เว้น1ช่องก็มาลงที่ช่องถัดไปนะคะ ลงไป3หลักค่ะ โซ่1เว้น1ช่องมา เราจะถักพอหนึ่งคอลงในช่องนี้นะคะ 1หลักโซ่1หลักที่2โซ่1หลักที่3โซ่1หลักที่4โซ่1แล้วก็ x ในช่องถัดไปค่ะ แล้วก็โซ่1นะคะ ช่องถัดไป หลักที่1โซ่1หลักที่2โซ่1หลักที่3โซ่1หลักที่4โซ่1 x ลงในช่องถัดไปค่ะ นี้ได้2ลาย ตรงนี้เรามาอยู่ตรงมุมนะคะ นี้ก็โซ่1ลงไปในช่องนี้นะคะ หลักที่1โซ่1หลักที่2โซ่1หลักที่3โซ่1หลักที่4โซ่1หลักที่5โซ่1แล้วก็หลักที่6สุดท้ายนะคะ ตามด้วยโซ่1แล้วก็ x ในช่องถัดไป ตรงมุมก็จะมีทั้งหมด6หลัก เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ โซ่1ค่ะ มาช่องถัดไป หลักที่1โซ่1หลักที่2โซ่1 3โซ่1 4โซ่1แล้วก็ x 2ครั้งนะคะ พอ2คอค่ะ ลงตรงนี้ ปลดไปทีละ2นะคะ ก็โซ่3พอ1คอค่ะ ลงตรงกลางลายนี้ โซ่3พอ2คอนะคะ พัน2ครั้งลงตรงนี้ค่ะ ปลดไปทีละ2โซ่3จากนั้นนะคะ ตรงนี้เรามาถึงตรงมุม ตรงมุมนะคะ พอ1คอนะคะ ช่องที่1 2 3ลงตรงช่องที่3ค่ะเป็น1หลัก ตามด้วยโซ่3จากนั้นก็พอ2คอค่ะพัน2ครั้งลงในช่องถัดไป ปลดไปทีละ2ค่ะตามด้วยโซ่3พอ1คอนะคะช่องถัดไปค่ะ1หลัก ตรงมุมก็จะเป็นแบบนี้ก็จะคล้ายๆกับแถวนี้แหละค่ะ จากนั้นก็ โซ่3พัน2ครั้งนะคะตรงนี้ ปลดไปทีละ2โซ่3พอ1คอค่ะ1หลักตรงกลาง โซ่3พัน2ครั้งค่ะ ก็โซ่3นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงมุมทุกมุมก็จะเป็นแบบนี้หมด นะคะแล้วก็ตรงที่ลงพอ1คอก็จะอยู่ตรงกลางกลางลายพัด พอถึงตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพอ2คออะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะก็ตรงนี้นะคะที่จริงก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะมันเป็นลายเดิมๆเนาะ จากนั้นก็จะให้เพื่อนนะคะถักความยาว ตามไซส์ตัวเอง ถักความยาวให้ได้ตามที่ต้องการนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ความยาวเนาะ ก็จะ ลายง่ายๆนะคะลายนี้สวยมากเลยถักออกมาแล้วนะคะ ค่ะต่อไปก็ถักความยาวตามที่ต้องการเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ